มาแล้วนะครับคุณแจ็คอยู่ข้างหลังนู่นโอ้โห
เรียกมาต้องเรียกมา
แล้วตอนเข้าเส้นชัยมานี่เหนื่อยแล้วเขาขึ้นเวทีต่อเลยนี่เหนื่อยป่ะตอนนั้นเข้ามาแล้ว
พอเข้าปุ๊บมันแบบ มันเหมือนทุกอย่างลงตัวเหมือน เป็นคิวหนังมากอ่ะ
เขียนบทไปแล้ว
เหมือนเขียนบทว่าแบบพอแจ็คเข้าปุ๊บ แฟนคลับกรี๊ด ลืมรูดซิป ไม่ใช่ ก็คือพอเข้ามาปุ๊บแฟนคลับกรี๊ดกรี๊ดปุ๊บใช่ไหมฮะผมก็มีความรู้สึกแบบ โอ้โหมันใช่แล้วก็แบบ ผมก็เป่าปากตลอด แล้วลมก็ตีอ่ะโอ้โห
เป็นไง
เป็น ก็คือพอผมเข้าไปปุ๊บ เฮ้ พร้อมกับขึ้นเวทีและคิวมันหนังคือว่าเพลงชาติมาพอดี
สำหรับแจ็คผู้ที่เคยบอกว่าจบโครงการจะลดน้ำหนักให้ได้
เราเข้าโครงการนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนตัวเองด้วยเพราะเราสัญญากับตัวเองไว้เราจะลดน้ำหนักเพื่อให้เราแข็งแรงและสุขภาพดีเป้าหมายที่ผมคิดไว้ว่าก็คือ10 กิโลผมจะต้องทำให้ได้ครับ คุณจำภาพนี้ไว้นะผมบอกไว้เลยณตอนนี้นะผมมีอย่างนี้อยู่นะ พี่ เสื้อมันใส่ได้วะ เขาทำเสื้อผิดหรือว่าตัวกูอ้วน ตกลงกูจะวิ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ยังต้องลดกันต่อไป ที่ผ่านมาระยะทางวิ่งมินิมาราธอน 10 กิโลของแจ็คดูจะไม่มีทางเป็นจริงได้เลย แต่แจ็คบอกเอาไว้ว่าเหมือนได้เขียนบทไว้แล้วเราไปดูบทที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่ตอนเช้าวันแข่งขัน
ผมจะวิ่งตามหาผู้หญิง คนออกกำลังกายจิตใจจะมันจะบริสุทธิ์ไม่อารมณ์ร้อนไม่อะไรแต่มองอะไรอะ พ้นกล้องแล้ว
เป็นพระเอกต้องมีไอดอล
เฮ้ยโหไม่ได้แล้ว มีแรงขึ้น วิ่งกับไอดอล พี่ไม่เดินก่อนเหรอครับ <laughs> ชีวิตแค่โดนทำร้าย
แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าฉัน
โอ้ กูไม่น่าตามไอดอลกูเลย บอดี้สแลม บอดี้สแลม บอดี้สแลมเข้าสิง แป๊บนึงพี่ ยืดก่อน โหกลัวไม่ถึงเหมือนกันนะเนี่ย เราเน้นไปเรื่อยเพราะว่าบางทีคนวิ่ง คิดว่ามั่นใจอะ อาจจะไปตายกลางทางแล้วเราก็เข้าเส้นชัยเป็นผู้ชนะ นี่ความคิดของผม มาโลที่6เอาเลยหนู เดี๋ยวพี่โลที่6พี่วิ่งยาวเลย
ไม่แน่
หนูต้องทำตามพี่รู้เปล่าอย่าเพิ่งวิ่ง
หนูน่ารักไหม
ตุ๊กกี้ โอเค น้องครับน้องครับ น้องครับ เร็ว โอเค เอาเตะให้รอด ลุงผิดด้านลุง ฝั่งโน้น
เป็นพระเอกต้องตามหานางเอก
มีแฟนยังครับ จริงป่ะ เรามาคบกันตอนวิ่งกันไหม ง่วงมาก
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยดิพี่ทีนี้ ให้พี่ก็ถ่ายให้
มา
เอาปลาอยู่ทางนั้นทางนั้นนี่ชมรมเกิดใหม่นะครับ
อยู่กับคนอ้วนอยู่กับคนอ้วน
พี่มาพี่มาหนึ่งสอง
ขอเสนอหน้าหน่อย
โชคดีครับโชคดีครับ โชคดีนะครับ เป็นเรื่องปกติครับผม ก็ รู้สึกโล่งเยอะเลยครับ ไอ้พวก10 กิโลมันไปไหนกันแล้ว
จะวิ่งจะไปทำอะไรครับแจ็ค
ครับผม
จะวิ่งนี่จะไปทำอะไรครับ
ก็ ไปรับของรางวัลครับกับอีกอันนึงก็คือ ยังต้องทำภารกิจต่อไปเรื่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าการได้มาวิ่งอย่างเงี้ยเรื่อยๆผมเริ่มชินแล้วครับ แล้วผมก็ จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสุขภาพเรา
ดมไหมแจ็คไม่ไหวเลยอ่ะแอมโมเนียมี
ขอดมไม่ได้ทีนึงนะ
เป็นพระเอกต้องเป็นคนดี
แป๊บนึงพี่ มีตังค์นะ ทำบุญก่อน
ปลายเลยอ่ะท้ายท้ายแล้ว ท้ายแล้ว
สาธุ ฮะ พึ่งแรงไม่ได้ก็ต้องพึ่งดวงละ
และเป็นพระเอกต้องเจ็บตัว
ลาละ เดี๋ยวเข่าพัง
และเมื่อมาถึงกิโลที่ 7 แจ็คก็มีอาการเจ็บเข่า
โหบวมเลยอ่ะ
ที่ทำให้ต้องหยุดวิ่งมาแล้ว
โอ้โห เข่ามันไปแล้วอ่ะหนักก็เนี่ยถ้าเข่าไปเนี่ย
เหลืออีกเพียง 3 กิโลเมตรสุดท้าย แจ็คจะทำได้ไหม และแจ็คก็เดินมาถึงกิโลเมตรที่ 9 ที่เขาไม่เคยวิ่งถึงเลยตั้งแต่ฝึกซ้อม เหลืออีกกิโลเมตรเดียวเท่านั้นแจ็ค
ผมกำลังฟังเพลง ความเชื่อของพี่ตูนอยู่ กับ500 เมตรข้างหน้า ผมอยากให้คนไทยทุกคน
ต้องก้าวไป
วิ่งมันให้ได้ครับผม
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะจากไหนก็ต้องไป ให้ถึ เต้าหู้
เดินเดินเดินไม่ได้เดินเดิน เก่งมากเก่งมาก
เวทีนี้ยังรอคุณแจ็คอยู่ครับ
คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
สดๆร้อนๆแล้วแจ็คแฟนฉันถึงเส้นชัยแล้ว
โอ้โห
นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อเงินเนี่ย
อันนี้ไม่ได้กราบนะฮะหมดแรงพอดี เป็นไงครับแจ็คระยะเท่าไหร่ครับ
10 โลครับ
10 กิโลโอ้โห นี่คุณได้เสียงปรบมือมากกว่าผู้ชนะระยะ10 กิโล
เข้าคนสุดท้าย
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยแค่ล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราช